ไปกันต่อครับ ขอเสียงแม่บ้านที่ยังบ่มีผัวได้แล้ว
ขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิ พุทธนาสิ่งพร้อมๆ กัน มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รา ปัญจศีลานิ ยาจา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง
ตัง ปะณีตัง ยะถาชะกา สักกะยะมุนี สะมาหิโต นะเต
ทะเลมหาสมุทรนะครับ เพื่อปลอดความทุกข์ความโศกโรคภัยทั้งหลายแหละ ปังปัง มามา กุ้งหอยปูปลา
โนทกัง ธัมมวรัง ขมามะ ตอนนี้กรวดน้ำดิน ธรณีคงคา พระอินทร์พระพรหม ยักษ์ครุฑนาคา พระโมคคัลลา กุ้งหอยปูปลา เจ้ากรรมนายเวร ฝูงเปรตนรก
แล้วก็ในส่วนของทีมฝ่ายบริหาร แล้วก็ในส่วนของท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหาดเล็กนะครับ ก็ได้ร่วมกันนะครับนำ เทศบาลตำบลหาดเล็ก แล้วก็ในส่วนของชุมชนของเทศบาลตำบลหาดเล็ก ทั้งหมดของการจัดทำโครงการนะครับในครั้งนี้ แล้วก็ยังมีอาหารกลางวัน
ดึงให้ไกลไหม ดึงเข้ากายอ่ะ ดึงเข้ากาย
แล้วก็ขอบคุณนะครับในส่วนของที่อำเภอคลองใหญ่ อาจจะมีเสียวๆ อยู่บ้าง